ตียนัท ผีปอบฟิลิปปินส์ ปลอมตัวเป็นทารกดักโจมตีนักเดินทางในป่า ตียนัทเป็นผีปอบเด็กในตำนานของประเทศฟิลิปปินส์ มีลักษณะเหมือนเด็กตัวเล็กๆ ขนาดเท่าทารก ผิวหนังเหี่ยวแห้ง หัวล้าน ปากเต็มไปด้วยเขี้ยวแหลมๆ ดวงตาแดงก่ำ ขาข้างหนึ่งพิการและสั้นกว่าอีกข้าง บางตำนานก็บอกว่าเป็นเด็กที่มีปากกว้าง จมูกใหญ่ แขนขาลีบ และใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เท่ากัน มันมีพุงใหญ่ ชอบกินเลือด เนื้อ และอวัยวะภายในของมนุษย์ ตียนัทถือกำเนิดได้จากหลายสาเหตุ อย่างเช่น เกิดจากทารกที่ไม่เคยทำพิธีจุ่มศีล หรือพิธีให้พรเด็กแรกเกิด จึงถูกปีศาจเข้าสิง เกิดจากเด็กทารกที่แท้ง แล้วถูกฝังแต่มีหมอผีขุดขึ้นมาทำพิธีเก็บไว้เป็นลูกสมุน เกิดจากเด็กที่ถูกฆาตกรรม หรือเด็กที่ถูกทอดทิ้งให้อดตายในป่า วิญญาณของเด็กที่ตายอย่างไม่เป็นสุขเหล่านี้ ก็จะกลายเป็นติยนัทได้ และประเภทสุดท้ายที่หาได้ยากก็คือ ติยนัทเกิดจากพ่อที่เป็นปีศาจและแม่ที่เป็นมนุษย์ ติยนัทประเภทนี้จะมีจุดเด่นที่มีหูแหลม หรือมีหางเล็กๆที่บริเวณบั้นท้าย ความอาฆาตแค้นของติยนัทนั้น รุนแรงมากพอที่จะทำให้มันเริ่มมื้อแรก ด้วยการกินคนที่ทำให้มันกลายเป็นผีร้าย จากนั้นมันก็จะไปซ่อนตัวในป่า รอล่าเหยื่อผู้โชคร้ายรายถัดไป เนื่องจากพวกมันไม่มีพลังพอที่จะจำแลงกายให้เหมือนกับมนุษย์ธรรมดาได้นาน จึงต้องอาศัยความมืดของผืนป่า และต้นไม้ใบหญ้ากำบังกาย มันมักจะเลือกเหยื่อที่เป็นนักเดินทางคนเดียว โดยแปลงกายเป็นทารกน้อยน่ารัก นอนอยู่บนพื้นดิน ส่งเสียงร้องไห้อยู่กลางป่า ทำให้เหยื่อเวทนาสงสาร จากนั้นเหยื่อรายใดที่อุ้มมันขึ้นมา ก็จะถูกดูดเลือดจนไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว แม้บางคนจะหนีรอดมาได้ แต่ถูกติยนัทกัดไปแล้ว หากไม่ติดเชื้อตายก็จะกลายเป็นผีปอบเช่นเดียวกันกับมัน คนโบราณจึงเตือนว่า หากได้ยินเสียงทารกร้องกลางป่า ให้ทำเป็นไม่สนใจ รีบวิ่งออกจากป่า หรือรีบถอดเสื้อผ้าออกมา แล้วใส่กลับด้าน จะเป็นการทำลายมนต์สะกดของติยนัทได้ ผู้คนเชื่อว่าติยนัทถูกพื้นดินยึดวิญญาณไว้ จึงไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ เพราะมันไม่ได้รับการตั้งชื่อก่อนตาย หากใครเมตตาตั้งชื่อให้มัน หรือมอบเทียนไขสีขาวให้ติยนัทมันก็จะสามารถเดินทางไปยังเส้นทางแห่งการเกิดใหม่ได้ ผีสาวขาโก่งจากประเทศพม่า ชอบหลอกผู้หญิงในห้องน้ำ ผีสาวขาโก่ง หรือเฉกะเหล่งมะ เป็นผีตนหนึ่งจากประเทศพม่า มีลักษณะภายนอกเหมือนคนธรรมดา ทว่าจะมีเพียงขาทั้งสองข้างที่โก่งมาก มันจะสิงสถิตอยู่เฉพาะในห้องน้ำผู้หญิงตามหอพัก ผู้คนเชื่อว่าผีสาวขาโก่งเกิดจากหญิงสาวที่พักอยู่ในโรงเรียนประจำ ห้องน้ำที่พวกเธอใช้อยู่นั้นค่อนข้างห่างไกลจากหอพัก ทั้งยังมืดและวังเวงทำให้ดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก ดังนั้นพวกเธอจึงมักจะเข้าห้องน้ำพร้อมกันกับเพื่อนร่วมห้อง แต่แล้วคืนหนึ่ง หญิงสาวมาเข้าห้องน้ำคนเดียว และพบกับโจรที่ลอบเข้ามาในหอพัก มันทำร้ายเธอและหักขาทั้งสองข้างของเธอ ทำให้หญิงสาวหนีไปขอความช่วยเหลือไม่ได้ และเสียชีวิตในห้องน้ำ จนมีคนมาพบร่างในตอนเช้า เพราะความอาฆาตแค้น หญิงสาวจึงกลายเป็นผีร้าย และมักปรากฏกายในร่างของผีสาวขาโก่ง คอยหลอกหลอนพวกผู้หญิงคนอื่น ที่มาเข้าห้องน้ำกลางดึก หากใครถูกจับได้ ก็จะถูกมันหักขาจนโก่งงอเหมือนกันกับมัน แต่อีกตำนานได้เล่าว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งหน้าตาอัปลักษณ์ ทั้งยังขาโก่ง เธอจึงถูกกลั่นแกล้งจนทนไม่ไหว เธอได้จบชีวิตตัวเองในห้องน้ำ และกลายเป็นวิญญาณคอยหลอกหลอนผู้หญิงทุกคนที่เข้าห้องน้ำ โดยไม่สนใจว่าจะเป็นคนที่เคยรังแกเธอหรือไม่ วิธีป้องกันจากผีสาวขาโก่งก็คือ ไม่เข้าห้องน้ำในตอนกลางคืน เพราะมันเป็นผีติดที่ไม่สามารถออกไปหลอกหลอนผู้คนได้ไกลจากห้องน้ำ และผีสาวขาโก่งยังมีขาที่บิดเบี้ยวไม่สมดุล ทำให้เคลื่อนที่ได้ช้า หากเราวิ่งหนีด้วยลักษณะซิกแซกไปมา ผีสาวขาโก่งก็จะตามไม่ทัน และสำหรับคนที่ไม่มั่นใจในกำลังขาของตนเอง ให้พกกระจกติดตัวไว้ หากพบผีสาวขาโก่งเมื่อไหร่ ก็ให้ยื่นออกไปส่องมัน เมื่อมันเห็นภาพสะท้อนของตัวเอง ผีสาวขาโก่งจะตกใจมากจนวิ่งหนีหายไป เพราะรับไม่ได้กับสภาพที่น่าเกลียดน่ากลัวของตนเอง ผีม้วนเสื่อไม้ไผ่ พญาและตะแย ประเทศพม่า ผีม้วนเสื่อไม้ไผ่ หรือพญาและตะแย เป็นผีในตำนานของชาวพม่า เกิดขึ้นจากสิ่งของที่ดูดซับจิตวิญญาณของมนุษย์ และถูกวิญญาณเร่ร่อนเข้าสิง มันเป็นผีที่มีลักษณะเหมือนหญิงสาว ที่แต่งกายงดงามด้วยเสื้อผ้าชาวพื้นเมือง ใบหน้าทาด้วยธนาคาตรงแก้มทั้งสองข้าง ว่ากันว่าผีชนิดนี้เกิดจากการละเล่นของเด็กหญิง ที่นำเอาม้วนเสื่อไม้ไผ่ มาทำเป็นตุ๊กตา จับแต่งหน้า แต่งตัวให้เหมือนคน เมื่อม้วนเสื่อไม้ไผ่ให้มีรูปร่างเหมือนคนแล้ว วิญญาณเร่ร่อนแถวนั้นก็เข้าใจว่าเป็นคน จึงมาสิง วันดีคืนดี ตุ๊กตาม้วนเสื่อไม้ไผ่ธรรมดาธรรมดา จึงกลายเป็นผีม้วนเสื่อไม้ไผ่ สามารถพูดได้ เคลื่อนไหวร่างกายได้ และสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับอนาคตได้ด้วย บางคนบอกว่า ผีม้วนเสื่อไม้ไผ่เป็นเหมือนผีถ้วยแก้ว สามารถถามคำถามเกี่ยวกับอนาคต เนื้อคู่ และชะตาชีวิตได้ แต่ผู้เล่นจะต้องระวังอย่างมาก ไม่ถามคำถามเกี่ยวกับชีวิตหรือความตาย เพราะคำถามเหล่านี้มักชักนำให้วิญญาณเกิดเจตนาร้ายได้ง่าย และหลังจากที่เล่นถามคำถามเสร็จแล้ว ควรรีบเผาตุ๊กตาม้วนเสื่อไม้ไผ่ทิ้งทันที เพราะวิญญาณมีไอความตาย และพลังด้านมืด หากมันอยู่กับคนเป็นนานๆเข้า จะทำให้คนคนนั้นเจ็บป่วยไม่สบายได้ หรือหากเป็นคนจิตอ่อน ก็อาจจะถูกชักนำให้ทำเรื่องร้ายๆ มีเรื่องเล่าว่า เด็กสาวคนหนึ่งเป็นลูกคนเดียว ไม่มีเพื่อนเล่นและเหงามาก เธอจึงเอาเสื่อไม้ไผ่มาทำเป็นตุ๊กตา หลายวันให้หลัง เด็กสาวล้มป่วยลงและอาการไม่ดีขึ้นเลย พ่อแม่เริ่มเป็นกังวล ระหว่างนั้นเอง จู่ๆก็ได้ยินเสียงพูดในห้องของเธอ ทั้งที่เด็กสาวนอนหลับอยู่คนเดียว พวกเขาแอบมองเข้าไปในห้อง และพบว่าเสียงดังนั้นมาจากตุ๊กตาม้วนเสื่อไม้ไผ่ ที่วางอยู่ข้างที่นอนของเด็กสาว พ่อแม่ตกใจกลัว และรีบอุ้มลูกสาวออกจากบ้าน และไปปรึกษากับหมอผี หมอผีจึงให้คำแนะนำว่า ให้รีบเผาตุ๊กตาทิ้งเสีย แล้วเด็กสาวจะหายดีในเร็ววัน พ่อแม่รีบกลับบ้าน และเอาตุ๊กตาไปเผาไฟจนเหลือแต่ขี้เถ้า น่าแปลกใจที่หลังจากเผาเสร็จแล้ว เด็กสาวก็อาการดีขึ้นทันที สองสามีภรรยาจึงเชื่อว่า เด็กสาวป่วยเพราะสัมผัสกับผีม้วนเสื่อไม้ไผ่ ผีสาวโสดเกาหลี ผีขี้อิจฉาตามหลอกหลอนหญิงสาวที่ได้แต่งงานมีลูก ผีสาวโสดเกาหลี คือผีของหญิงสาวที่ตายทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงาน รูปลักษณ์โดยทั่วไปคือ เป็นผีสาวที่มีร่างกายโปร่งใสมองทะลุได้ ไม่มีขา ลอยอยู่กลางอากาศ สวมใส่ชุดฮันบกสีขาว ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่หญิงสาวเกาหลีมักจะใส่กันเฉพาะในงานศพ ใบหน้าขาวซีดเซียว และปล่อยผมสีดำยาวสยายปกปิดใบหน้า บางครั้งก็มีน้ำตาเลือดไหลลงมาตามแก้มหรือมุมปากด้วย พวกมันไม่มีที่สิงสถิตเป็นหลักแหล่ง และสามารถพบเจอได้ทุกแห่งทั่วประเทศเกาหลี จริงๆแล้ว ผีหนุ่มโสดก็มีเช่นกัน แต่จะปรากฏตัวน้อยกว่าผีสาวโสด ความเชื่อเรื่องผีสาวโสดเกาหลีนี้ มาจากธรรมเนียมของชาวเกาหลีที่ว่า หญิงสาวควรแต่งงานมีลูก รับใช้พ่อแม่สามี จึงจะถือว่าเป็นหญิงสาวที่สมบูรณ์แบบ หากใครไม่ทำเช่นนี้ จะเป็นผู้ที่ไร้ค่า หากตอนยังมีชีวิตอยู่ หญิงสาวคนไหนที่ยึดติดกับธรรมเนียมนี้มากๆเข้า และตายไปทั้งที่ยังทำหน้าที่เหล่านี้ไม่สำเร็จ ความยึดติดกับหน้าที่ ก็จะทำให้พวกเธอกลายเป็นวิญญาณร้าย และไปตามหลอกหลอน หรือเล่นงานหญิงสาวในวัยไล่เลี่ยกันที่ได้แต่งงานมีลูก หรือตามรังควานความรักของผู้ที่แต่งงานใหม่เพราะความอิจฉา ส่วนคนที่ถูกผีสาวโสดเข้าสิง ก็จะไม่สามารถแต่งงานได้ เนื่องจากหญิงสาวคนใดที่ไม่ได้แต่งงาน จะมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นผีสาวโสดได้ ดังนั้น หากบ้านใดมีหญิงสาวที่เสียชีวิตโดยยังที่ไม่ได้แต่งงาน ญาติพี่น้องจะนำตุ๊กตาเด็กผู้ชายใส่ลงไปในโลง เอาหนามไปพันรอบๆโลงศพ และฝังดินแบบกลับหัว หรือให้ศพสวมใส่เสื้อผ้าผู้ชาย ตุ๊กตาเด็กผู้ชายนั้นมีไว้เพื่อปลอบประโลมดวงวิญญาณ ส่วนการเอาหนามพันรอบและฝังแบบกลับหัว ก็เพื่อไม่ให้วิญญาณกลับเข้าร่าง และออกจากโลงได้ ส่วนการให้สวมใส่เสื้อผ้าผู้ชายนั้น เชื่อว่าจะทำให้วิญญาณหาร่างของตัวเองไม่เจอ วิธีจัดการผีสาวโสดก็คือ การจัดงานแต่งงานผี โดยนำศพชายโสด และสาวโสดมาจัดงานแต่งงานให้กัน เพื่อเป็นการปลดปล่อยพวกเขาจากภาระหน้าที่ ที่พันธนาการทั้งคู่ไว้บนโลกนี้ ผีสาวผมเปียไร้ใบหน้า ตามหาชายคนรัก ผีสาวผมเปียไร้ใบหน้า ตามหาชายคนรัก เป็นผีสาวที่สิงสถิตอยู่ในถนนเส้นหนึ่ง ใกล้มหาวิทยาลัยในประเทศฮ่องกง เธอมีผิวที่ขาวซีด และถักเปียยาวเส้นเดียว ผีตนนี้จะปรากฏให้เห็นเฉพาะชายหนุ่มที่เดินอยู่ตามลำพัง ในมหาวิทยาลัยตอนดึกๆเท่านั้น เรื่องเล่ามีอยู่ว่า หญิงสาวคนหนึ่งกับชายคนรัก เป็นผู้ลี้ภัยผิดกฎหมาย ทั้งคู่ไม่อาจทนชีวิตที่ยากลำบากที่บ้านเกิดได้ จึงหาทางหนีขึ้นรถไฟ เพื่อไปหาหนทางสร้างชีวิตที่ดีกว่านี้ ระหว่างที่รถไฟแล่นไปได้สักพัก ตำรวจก็เริ่มตรวจสอบผู้โดยสาร เพื่อจับผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายตามตู้รถไฟต่างๆ เมื่อหญิงสาวเห็นเหตุการณ์เช่นนี้ เธอก็เริ่มแตกตื่น กลัวว่าหากถูกจับได้ จะถูกขังคุก หรือส่งตัวกลับ จึงหันไปปรึกษากับชายคนรัก จากนั้นทั้งคู่ก็ตัดสินใจว่าจะกระโดดหนีจากรถไฟ ฝ่ายหญิงเป็นผู้กระโดดก่อน ทว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น ผมเปียของเธอติดกับตัวกรอบหน้าต่างรถไฟ ทำให้ใบหน้าของเธอถูกแรงรถกระชากอย่างรุนแรง จนหลุดออกมาและเสียชีวิตคาที่ ตอนหลังมีผู้พบศพของเธออยู่ริมทางรถไฟ ในสภาพที่น่าสะพรึงกลัวมาก ในขณะที่ชายคนรัก ผู้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง แต่เขากลับไม่แสดงความสนใจ ไม่คิดถึงเธออีกเลยหลังเกิดเหตุการณ์นั้น เขานั่งรถไฟต่อไปเรื่อยๆ หาที่ลงหลักปักฐาน หางานทำ จนได้แต่งงานและมีครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุข หลายปีผ่านไป เส้นทางรถไฟบริเวณนั้นถูกรื้อทิ้งและสร้างเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในทุกๆค่ำคืน วิญญาณของหญิงสาวผมเปียที่มีผิวซีดเซียว จะปรากฏตัวในความมืด ออกหลอกหลอนผู้คนไปทั่ว นักศึกษาชายคนหนึ่งที่เคยเจอเธอเล่าว่า เขาเจอหญิงสาวยืนอยู่ในมหาวิทยาลัยคนเดียวตอนมืดค่ำ เธอยืนหันหลังให้ เขาจึงมองไม่เห็นใบหน้าของเธอ ชายหนุ่มถามเธอด้วยความเป็นห่วง แต่ไม่ได้รับคำตอบ เขาคิดว่าเธอไม่ได้ยิน จึงเดินเข้าไปแตะบ่าของเธอแล้วถามอีกครั้ง แต่เมื่อหญิงสาวหันหน้ามา ก็ทำให้เขาตกใจแทบเป็นลม เพราะใบหน้าของเธอนั้นว่างเปล่า ไม่มีเครื่องหน้าอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นหู ตา จมูก ปาก คิ้ว มีเพียงโครงหน้าอันว่างเปล่า เธอคือวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า ที่ยังคงตามหาชายคนรัก ผู้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสร้างอนาคตด้วยกัน